สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครู
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะ
ครับผม
ที่กำลังติดตามอยู่ทางช่องของเฮาเนาะค่ะสิเป็นยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวย นัชชาพาโชคเจอีพารวยนะคะ น้องไอพารวยนะคะ ไอพารวยค่ะเขียนบักแอแช่แล้วรวยนะคะ
อืมครับผม
ค่ะมาเป็นบางครั้งบางคราวเอียงมาเว้าเอียง
อืม
<laughs> เลี้ยวหาว่าเป็นเลี้ยวหาเอียงอืม
ผู้เดียว
มาละ
ค่ะเพราะว่าเขียนบักแอก็เพิ่นว่างเนาะค่ะหรือว่ามาล่ำเพิ่นก็มาได้เป็นบางครั้งบางคราวเนาะค่ะ
ครับผม
เขียนบักแอแช่แล้วรวยค่ะค่ะ ติดตามเนาะค่ะ ค่ะทีมงานของพ่อกบนั่นล่ะพ่อกบกับทีมงานเดียวกับของแม่ครูนั่นล่ะ พ่อกบแม่ปัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้ เอฟ ซี ผ่านมาทางช่องแตงโมนางแรมกันกระโทกนะคะถวายปู หนึ่งพัน บาทนากน้อยสองร้อยนะคะ นากน้อยสองร้อยยิ้มสองร้อย
ขอบคุณครับ
แล้วก็แตงโมอ่ะค่ะให้แตงโมนำค่ะแตงโม สองร้อยค่ะ
นี่เป็นอีกขั้นหนึ่งเลย
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ เอฟ ซี
ตามว่า
สายบุญที่เป็นคุณแม่รัญญานะคะ คุณแม่รัญญาเพิ่นก็ผ่านมาทางแม่ครูก็แจ้งให้ปู่ทราบเรียบร้อยนะคะไล่ซื้อไล่เสียงค่ะ ทางเทียมแม่ครูก็บ่ได้อ่านเด้อค่ะเด้อ
คนผับตัว
ค่ะแต่เพิ่นก็ฝากมาทางช่องยิมอีกนะคะ นางละเมียด รัตนบุตรเนาะค่ะถวายปู่สามร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยเด้อค่ะเด้อ โอ้เฉพาะมันเหมือนกระดอนเนาะนางน้อยก็โอ้
นี่คือที่
เฉพาะบ่เห็นหุงอ่านละแม่
ขอบคุณครับ
นางน้อยก็ลืมใหญ่เลย ค่ะค่ะ คือว่าล่ะเนาะค่ะผู้เพิ่นก็บ่ค่อยได้โชคปานใดช่วงระยะนี้เข้าพรรษาเนาะค่ะค่ะมีผู้โชคดีได้อาหารกลางวันก็หยอดมาแด่ผู้ละเล็กละน้อยเนาะค่ะค่ะค่ะตามแรงศรัทธาของอีพ่ออีแม่เฮาแล้วก็
ครับผม
แม่ครูเนาะค่ะบอกบุญไว้วันที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกหกเนาะค่ะที่วัดป่าสาสนุบุญวรารามเด้อค่ะเด้อมื้อเฮือนี่แหละค่ะคือวันวันศุกร์เลยเนาะยิมเนาะ
ครับผม
วันศุกร์ค่ะวันศุกร์เพราะว่าตรงกับวันพระพอดีตรงกับวันหยุดที่หอบัดนี้ปู่เพิ่นเรียกให้เนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นให้ไปมื้อวันวันที่ยี่สิบสองว่าซั่นว่า หาไปตามปู่ว่านั่นล่ะค่ะเพราะว่าหามันยากเนาะค่ะมันงานหลายอย่าง
ครับผม
พร้อมทั้งวัดป่าบ้านมืดกับจวนจอหม้อไก่ก็คือวันที่สามสิบเนาะค่ะสามสิบกันยาแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าใหญ่ไปอีกไปร่วมสร้างเจดีย์เนาะค่ะเพราะว่างบประมาณก็หลายเนาะค่ะก็คอยทยอยจ่ายทางไปเรื่อย
ครับ
ค่ะคันเฮาจ่ายเทื่อเดียวมันก็บ่มีเงินเก็บเงินก้อนเนาะค่ะ ก็รอโชคลาภรอผู้เปิดโชคลาภเปิดบารมีให้ลูกให้หลาน เอฟ ซี สายบุญได้เฮ็ดได้สร้างไปนำกันผู้ละเล็กละน้อยถือว่าเฮาร่วมสร้างเนาะค่ะไปคู่ก็เป็นสะพานบุญเนาะค่ะหรือว่าเป็น สะพานบุญใหญ่ให้ เอฟ ซี ได้ร่วมสร้างไปนำผู้ละเล็กละน้อยเนาะค่ะแม่ครูก็เป็นหลักให้นะคะค่ะผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมนำจังซี้ค่ะคือมื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าใดก็วันที่ยี่สิบเนาะวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองค่ะเหลือสองสาม
กันยายนครับ เหลือสองมื้อครับ
เหลือสองมื้อนะคะเหลือสองมื้อผู้ใดบ่ได้เข้ามาหอก็คือลัดอยู่วัดป่าศาสนุบลวรารามทางไปทางไปบ้านผือบ้านเทียมเนาะค่ะบ้านเทียมตรงข้ามกับอนามัยบ้านเทียมนั่นล่ะค่ะค่ะเพิ่นกำลังก่อสร้างหอฉันเนาะค่ะหอฉันหลังบักใหญ่นะคะเพิ่นก็พระอาจารย์เพิ่นก็ว่าอยู่ก็เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังก็เป็นเป็นช่อเจดีย์อีหยังนี่ล่ะหก้เออชัดชัดเจ็ดชั้นบ่ค่ะเพิ่นก็งบผู้ใดเนาะสิเป็นเจ้าภาพเราว่าเดี๋ยวแม่ครูส่งมันพุ่นล่ะนะก็เลยเฮ็ดร่วมกันไปนะคะเทิงประตูค่ะประตูเข้าประตูเข้าศาลาสหอฉันนั่นล่ะค่ะค่ะก็งบอันนี้ก็เราว่าราคาหลายบาทเนาะค่ะแต่แม่ครูก็สิเฮ็ดรวบรวมไปเนาะค่ะเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นตัวเดียวก็บ่ได้มันหลายอย่าง
ครับผม โอ ครับผม ครับก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปแล้วครับ
ซึ่งค่ะค่อยไปมันหลายอย่างค่ะซึ่งสังกะสีนะคะสังกะสีเพิ่นก็ว่าพอดีเพิ่นก็สิมาส่งวันที่วันเสาร์
ครับผม ครับผม
ค่ะสังกะสีก็เจ็ดแปดหมื่นพอดีกินบ่ถูกๆ
แพงแล้วครับเพราะว่ามันหลายชั้น
ค่ะมันหลายชั้นแล้วมันก็หลังใหญ่เนาะค่ะเสา
ครับหลายชั้น
นับบ่ค่อยเสาหลาย
ครับผม
ค่ะใช้เหล็กหลายเพราะว่างบหลายที่แม่ครูว่าตั้งแต่เริ่มแรกแต่เริ่มสร้างเนาะค่ะตอนนั้นฝนก็ตกทางก็บ่ดีแม่นบ่ค่ะได้งบประมาณมาก็ได้เฮ็ดถนนว่าสิสร้างหอฉันล่ะค่ะเฮ็ดถนนเข้าไปเวลาคนไปญาติธรรมเข้าไปจังซี้มีแต่ขี้ตม
ครับผม ครับ ครับช่วงว่าเฮ็ดหอสันที่แรกก็
ก็ ค่ะ
มันทางเข้ายากก็เลยมาทำถนนก่อน
มาเฮ็ดถนนแล้วก็มาเฮ็ด
ครับผม ต่อไฟ
ศาลาแม่นเฮ็ดศาลาหม้องปู่ตาอยู่แล้วก็เฮ็ดแล้วก็หอปู่ตาน้ำตกนี่ล่ะค่ะที่ละงบประมาณมันหลายอย่าง
ครับ ครับผม น้ำตก ครับผม ครับ
หลายอย่างที่ได้สร้างบัดที่นี้ก็เพิ่นก็ไปซื้อของมาไว้อยู่ดอกค่ะซื้อของมาสร้างที่หอฉันแต่ว่ามันก็บ่ทันถึงเวลาสร้างเนาะค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วบัดนี้คันเป็นไปได้อาจจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์เสร็จทันบุญกฐินเพิ่นบุญกฐินเพิ่นคือวันที่สี่เด้อค่ะสี่สี่ถึงห้า
โอ้
สี่พฤศจิกายน
โอ้พระอาจารย์เพิ่นว่าสิทันแม่นบ่ครับ
ค่ะก็อาจจะท่านอันงบงบถึงกับท่านแม่ครูก็ว่าเออเฮ็ดไปเรื่อยๆคือสิทันอยู่ดอก
อ๋อ ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ครับ
แม่ครูว่าสิทันอยู่ดอกก็สิมีมหรสพครบงานคือกลางเว้นนะคะกลางเว้นเดี๋ยวเบิ่งกันว่าแม่ครูสิได้ไผแด่เพราะว่าแม่ครูก็เบิ่งงบคือกันค่ะก็รองบคือกันมันหลายอย่างนะคะ
ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นมาหาปู่
ครับ
เออหลายงบประมาณนะคะ
นั่งรออยู่ข้างล่างครับ
ค่ะรอก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวอัด
นั่งรออยู่ข้างล่างครับ
อัดคลิปก่อนค่ะ ค่ะแขกเพิ่นมาหาปู่เนาะค่ะ
ครับ
ขาเหียนก็บ่อยู่มื้อนี้ขาเหียนก็ไปธุระนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าช่วงนี้การยาวก็บ่ค่อยสบายนะคะก็เลยขอเวลาจักหน่อยพักผ่อนว่าซั่น
ครับผม
ค่ะ
ขอเวลาพักผ่อนจักหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะจั่งใดก็อาการดีก็สิมารำถวายปู่คือเก่าค่ะ
ครับ
ค่ะรอติดตามเด้อค่ะเด้อก็คือมื้อวันที่ยี่สิบสองค่ะจ้อๆนี่ล่ะค่ะจ้อๆก็จั่งมาร่วมบุญไปนำกันแห่ต้นผ้าป่าไปนำกันเนาะค่ะค่ะนี่ก็นิมนต์ปู่
เออมาอีกนางนั่งน้อยอืมนึกมงปู่ตาปู่คือพวกเขาปู่ผู้ปู่บุญคุณเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าวัดเจ้าโชคสักการะกราบไหว้ชิดใครคือไหว้ทุกพระองค์ วันนี้เป็นวันที่เช้าใช่ไหมเยอะ
ครับปู่
มันจะเช้าเมื่อมือเมื่อเว้นสิ
เช้าเบิดมื้อเบิดวันครับ
มันเมาบ่มันจะคือเช้าคนเขารอเขาเยอะเขาเริ่ม
<chuckles> ครับปู่
เออวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบกคสองห้าหกหกไม่ใช่หกห้าเนาะ
ครับปู่
หกหกอืมไม่ใช่หกห้า
ค่ะ
เออมือนี่กับตรวจโจมอไก่ใกล้จะได้ไปทำตุ้งผ้าป่าถวายชื่อวัดป่าช้าธนุวงศ์วัดรารามในวันที่ชาวสองเออวันที่ชาวสองก่อย่อสองหาหกหกคือพอไปร่วมเพื่อร่วมข่างร่วมกินร่วมทานชื่อหอเออหอปูตาเลยคือเก้าเก้าเกิดอืมหอปูตาเลยคือเก้าเก้าเกิดอยู่ตรงนั้นเออชื่อวัดป่าช้าธนุวงศ์วัดรารามได้ผ้าลูกร้านเห็ดผ้าลูกร้านขางหอฉันเออขางหอฉันรังบักไงเรื่อง
ครับปู่
เรื่องข้างไปถึงไป
เห็นแล้วปู่
หลังไงงามเลย
งามครับปู่อยู่บ่
ฝีมือรวนๆเรื่อง
ครับ งามอีหลีปู่
ฝีมือรวนๆเรื่องเนี่ยพอทางกับกับปากคุณเด้อแต่ว่าพอก็ได้เชื่อแต่ว่ามือคนเชื่อไทย
ครับ บุญบารมี ครับ บุญบารมีปู่คือเก่าล่ะครับ
เออก็นั่นแหละอืมลูกรักก็จะรวมเพื่อรวมขางคือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เนาะลูกเนาะ
ครับ ครับปู่
เออหาบาททึกบาทคำมาได้ทางเดินสวรรค์ได้เดินสวรรค์บนดินเขาเอิ่นเดินสวรรค์บนดินมือพระสงฆ์องค์พระเจ้าพระเถรเงินคือร่วมกันสร้างบุญเออมือจะมือชื่อมือจะพระได้คือกูหันลืมไปเบิ่งเด้อ
ครับปู่
เออหัวเดี๋ยวเมาเมาเพื่อคนกันดำเมาเมา
<chuckles>
ดำเมาเมากับมือหัวเอื้อม
ครับ <chuckles>
ผู้ออกแบบน่ะ
ครับมื้อยิ้มไปอันนั้น
ผู้เรื่อ
ผู้ดำ
เรื่อ
ๆ แล้วปู่อยู่จอมหลังคาพู้น <laughs>
เออผู้เรื่ อเดี๋ยวทำแบบจะว่าเห็นงามงามหัวเริ่ม
ครับ <chuckles>
เห็นงานถูกใจพอปั้นเขาก็งามงามอืมนี่แหละมองว่าถือใจพอนี่แหละเริ่ม
ครับ
เออทำทำด้วยกับมือกับของอะไรเหมือนเริ่ม
ครับปู่
แต่ว่าผู้เฮ็ดเนี่ยเบิ่งว่าได้ว่าต้องไปถามหาทางแล้วลูกเออ
ครับปู่ <chuckles>
เออเบิ่งความสวยงามกว่าพ่อ
<chuckles>
เออบ่ค่อยความวะ เยี่ยมบ่ก็เยี่ยมขาอ่อนแล้วว่าเบาคือเบาคือคือนี่นะเยี่ยม
<laughs> ครับปู่
เออขาอ่อนความสวยงามเพราะว่าขาอ่อนคุ้ยเยี่ยม
<laughs>
ความสวยงามเนาะ
ครับ
เออของวัดวาอารามคือวัดป่าช้าธนุบลวรารามเออกำลังเฮ็ดเด็กสวยงามเออไปเบิ่งเอาผู้ใดก็ถึงว่าคือข้าวของนั่นน่ะเออเออกำลังเฮ็ดหอฉันอยู่โพบ่เร็วง่ายดอกมันดังไงกระดอกกระเดือว่าคันแม่ครู่ว่างบประมาณกับมือน้อยหน่อยว่าคันเฮ็ดขน้อยไปขน้อยไปว่าคันเออคันว่ามืออื้อพ่อจะใช้กลมเงินตรงข้ามใครว่าชื่อข้าวของบ่
ครับปู่
เออมือจะกระจัดชัดตัวค่ะอืมเอาให้มันได้อืมให้มันได้เฮ็ดเป็นต้นเออหูจักว่าอะไรเข้าใจนั่นน่ะ
เท่าไหร่ครับปู่
เออเข้าใจก็เท่านั้นเลยเรื่องมืองอก็คือตามงอมือไรก็คือตามหลายเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าสำหรับผู้บ่มือก็จะคืออีพอคือจังไงบ่มือกับบ่ยากเด้อล่ะลูกไปเสียบต้มเงินน้ำเขาจะสิบเจ็ดสิบแปดบาทก็ได้เราเด้สิบเจ็ดสิบแปดนั่นน่ะ
สิบเจ็ดสิบแปดนาที
เออสิบเจ็ดสิบแปดบาทกับพ่อได้เฮ็ดได้ขังดูดอกหอฉันก็ได้ท่านผู้ใดคือเฮ็ดน้ำก็ได้อืมเนาะ
สาธุสาธุปู่
เออได้ร่วมแรงร่วมใจกันสิบเจ็ดสิบแปดกับมันเงินคือกันเออก็เห็นเป็นผลสำเร็จคือกันเด้อลูกเด้อเออช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสั่งอืมผู้ใดเฮ็ดจะหน่อยไปมันก็เร็วดอกเออขั้นเฮาเฮ็ดอย่างเดียวมันเร็ว
ครับปู่
ขั้นเฮาบ่เฮ็ดมันถึงเงินเป็นร้อยเป็นถังมันก็บ่เร็วขั้นบ่ลงมือเฮ็ดน่ะนะเออมันถึงมือเงินเบาหรือเครื่องฟ้ามันบ่เร็วหรือขั้นบ่เฮ็ดน่ะ
ครับปู่
อันมันมือเงินบาทเบี้ยหน่อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เร็วเออนี่คือความบอกเรื่องพุทธพุทธพองในหัวมกหัวแก่ลูกร้านอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมกันเฮ็ดร่วมกันสร้างขั้นบ่มือปัดลูกปัดใจมันก็บ่สามารถสิสร้างได้แม่นบ่ลืม
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอาศัยบุญบารมีและทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเชื่อมามันจังจะได้เฮ็ดได้สร้างอืมเออมันถือว่าเป็นบุญบารมีเฮาจังได้เฮ็ดได้สร้างบ่มันเงินบ่บ่หรือขอบหรือทุกหยังดอกขั้นขาดเงินตัวนี้ไปมันก็เฮ็ดไปบ่ได้เงินเทวดาเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
เออผู้ใดก็ไปใช้ไปทุกถูกทุกแค่ผู้ขามือโขกมือราบมือโขกมือหมันได้สามตัวตรงได้สองตัวตรงเด้อผัดวาอยู่นี่แหละเออขั้นว่าถือศีลถือข้ามคักคักก็ได้ <laughs> เนาะเออถือศีลกินข้างน้ำเออเพราะมันคือนั่งแต่ธรรมะคือเด้อปากก็กินรู้ได้น้ำก็ได้เขาก็กินรู้ว่าแม่นบ่ลืม
ครับปู่
เออมันก็ต้องเอาปัจจุปัจจัยกันตัวคือ เออจะเว่าถือว่าหามันถือว่าของนั่นน่ะเนาะ
ครับ
อืมกูก็ชมดอกอืมกูจับข้าเดินการพนันว่าฉันว่าให้พอไงเรื่อง
ครับปู่
กูว่าให้พอมันคือบ่บาปหรือเรื่อง
บาปนะปู่
อืมแล้วไปหาว่าไปทั่วคือเออกูตาพาลูกร้านเดินการพนันเงินบ่บ่หรือคือว่าฉันเงินการพนันผู้ใดว่าการพนันให้การพนันรัฐบาลเขาสิขายบ่แม่นบ่ค่ะ
แม่นอยู่ครับปู่
รัฐบาลเขาก็ยังสลากกินแบ่งรัฐบาลเขายังมือยังถูกต้องตามกฎหมายจะมาด่าพ่อได้ยังไงเนาะ
ครับ
มันก็เป็นแค่อย่างนี้ถูกแล้วเขาก็เอาเงินให้เงินเราจะไปสร้างอะไรก็ได้ไม่ใช่หรือเราไม่ได้มาโกงกินใครน่ะ
ครับ
เนาะเราถูกของเราเราได้น่ะร่องยืมร่องบนรุ่งวันอีพอว่าฉันเลขออกแล้วออกแล้วเลขชายมันตัวไหนเงินตัวไหนเก้าสิบเก้าสิบยืมมายืมไปคืนเงินเก้าสิบเขาหายคือน่ะยืม
ครับปู่
มาเปิดกันทันดีเออบอกมันว่าเออเลขออกแล้วเลขออกแล้วออกตัวไหนออกเจ็ดเก้าว่าท่านอืมแต่วันนู้นไงตัวมันก็มาเจ็ดเก้าอ่ะได้ยืมไปคืนเขาก็บ่หายเขาว่าเขาโกงอ่ะนะ
ครับปู่
อืมต้องคืนต้องเขาเขียนไว้กันตัวแล้วก็มือใบอืมมือใบไปคืนเงินน่ะเก้าศูนย์เก้าศูนย์จังค่ะอืมถูกต้องเขาก็ถือว่าจังเขาก็จ่ายเงินยืมมากกันตัว
ครับปู่
ถึงมาปึกมาหนาเธอเอาอีนั้นคืออืมแม่งว่าค่ะ
ครับปู่
เออผู้ใดบอกที่คือกับไปเอาเงินเกิดขึ้นมาจากท้องแม่น่ะถือมานั่งอืม
<chuckles>
แม่งว่าค่ะ
ครับ
บอกที่พูดเลยนะเออมือคือบอกออกมาแล้วถือเงินออกมาพร้อมเออผู้นั้นก็บ่เป็นคนธรรมดาแล้วนะอืมหันถือเงินออกมาพร้อมมันบ่มือจะได้โลกบ่ได้คือป่านแม่นบ่เรื่อง
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ได้คือก็คือจิตใจ อืมจิตใจที่อยากสั่งนั่นแหละคือความบริสุทธิ์แล้วลูกเด้อถ้าจิตใจเราไม่บริสุทธิ์เราก็ไม่คิดเราก็บ่สั่งอืมมันก็เป็นจังซั่นนั่นแหละจิตคนไม่บริสุทธิ์ถ้าคนจิตใจบริสุทธิ์โอ้ได้เงินมากคนกูถือเลขถือเบอร์กูถือลอตเตอรี่กูได้ตังว่าหาหมื่นคนน่ะกูสิไปแบ่งอีพ่อให้บุญก็น่าคนน่ะอืมเขาเกิดบุญเราได้เยี่ยม
ครับปู่
กูไปแบ่งเครื่องกับอีพ่อคนละเครื่องก่อนนะไปว่าดิอืมนั่นเขากล้าเสียสละเขาเป็นคนบุญด้วยนะเขากล้าคือบ่ว่าถูกอุบอึบอุบอึบเอาหรือได้แล้วกูก็บ่คือก็แล้วแต่อีพ่อบ่เห็นดอกกูคือหามึงกูชาติหาร้อยก็ได้อืมไม่เป็นไรอีพ่อบอกกูว่ามือน้องเฮ็ดตามน้อยว่าสั่นเริ่ม
ครับปู่
แต่ว่ามันบ่ได้หน่อยเด้มันได้หลายเกิดเรื่องอืมมาเปิดกันค่ะก็แล้วแต่ลูกหลานก็คือจังไดก็คือลูกอืมเขาหลักเราก็มือเนาะเขาหลักก็คือองค์แม่ครูได้พาลูกหลานได้รวมเฮ็ดรวมค่ะเขาเฮ็ดเขาก็ได้เขาบ่เฮ็ดเขาก็บ่ได้เขาเฮ็ดหน่อยเขาก็ได้หน่อยเขาเฮ็ดหลายเขาก็ได้หลายอยู่กับการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำจะนำพาให้ลูกหลานไปประสบความสำเร็จดูที่การกระทำเฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่วมือขนาดนี้
ครับปู่ ครับปู่
อืมมันตอบสนองอืม มันมีผลแน่นอนทำบุญก็ได้บุญทำบาปก็ได้บาปเข้าใจไหมอืมมันเป็นจังซั่นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่เราบ่ได้เกิดขึ้นที่เขาถ้าเราทำเราก็ได้เราไม่ทำเราก็ไม่ได้นั่งอาปากคือมือบึงก็ได้แต่ว่านั่งตายตายคือกันเรื่อง
ครับปู่
ตายคือกันอืมเพิ่นให้มือข้างเดิมข้างหกกับข้างแปดทางไปสวรรค์มันหกแต่ทางโลกนรกทำไมมันถึงเป็นมันเป็นย้อนคนเชื่อรู้มันเฮ็ดง่ายเออมันเชื่อพวกม่านง่ายเออคือแต่มันโหดหนามันค่อยคือมันเฮ็ดง่ายคำเฮ็ดบุญมันเฮ็ดยากเออมันก็เลยอยากหกกันงอยเพื่อถือขากถือค้างได้เนาะ
ครับปู่
เออหัวจักว่าเออมันหกกูว่าไปดอกบางว่าทางบ่หัวจักมองดีของเจ้าของเนาะเออมันมาเปลี่ยนเราพักกันไปอาจารย์อาจารย์ถ้าไปพ่ออยู่เอ้ยมือจะหมอนรกเออมือจะความห่อนห่วงตรงไหนตรงเดียวกับว่ามือ